สวัสดีค่ะปุ๊กค่ะวันนี้นะคะปุ๊กขอมาอัปเดตรุ่นที่ขายดีมากที่สุดในตอนนี้เลยค่ะและเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเป็น crossbody ที่ทรงน่ารักและถือสวยหรูแบบนี้นะคะวันนี้สี Cape Pink นะคะณตอนนี้เหลือ3ใบสุดท้ายมีพร้อมส่ง3ใบสุดท้ายแล้วเท่านั้นค่ะพี่ๆท่านไหนนะคะที่มีสั่งไว้กับพี่มินนะคะมีแจ้งยอดโอนไปแล้วนะคะปุ๊กขออนุญาตนะคะ จัดส่งให้กับพี่ที่พร้อมโอนชำระก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะในสต็อกที่เราเช็คนั้นพร้อมส่งแค่3ใบสุดท้ายแล้วค่ะสวยงามแบบนี้นี่เองนะคะในเนื้อ Nylon Reflect และที่สำคัญนะคะปุ๊กขออัปเดตอีกเรื่องหนึ่งคือตุ๊กตาพวงแถมนะคะ ตอนนี้ก็มีจำนวนจำกัดเช่นกันนะคะเพราะว่าโปรนี้โปรของ Casper นี้นะคะเป็นโปรส่วนลดเป็นโปรลดนะคะที่ลดเหลือ 2,490 บาทเท่านั้นนะคะ จากราคาปกติ 2,690 บาทค่ะพร้อมตุ๊กตาพวงแถมน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะในปอมขนสัตว์แท้แบบนี้ ซึ่งตอนนี้ตุ๊กตาพวงแถมของเรามีอยู่ประมาณเท่านี้แล้วนะคะมีจำนวนจำกัดแล้วนะคะพี่ท่านไหนที่ชอบโปรนี้และชอบรุ่นนี้นะคะใน Casper อันนี้คือสีเทา Anchor Grey นะคะก็เหลือน้อยแล้วค่ะ เรามาดูนะคะ สีที่มีพร้อมส่งตอนนี้อย่างที่ปุ๊กบอกว่าสี Cape Pink ตอนนี้แค่3ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็นทรงที่เดี๋ยวพี่ที่เพิ่งดูคลิปนี้จะเห็นว่า Casper คือ crossbody นะคะทรงสวยนะคะ สายสะพายเย็บติดกับกระเป๋าแบบนี้และถือได้ น่ารักแบบนี้นะคะตอนนี้ ชมพู3ใบใช่ไหมคะก็จะมีสีดำ Onyx Black นะคะที่พี่สามารถยังสั่งซื้อ กับพี่มินสอบถามพี่มินก่อนได้เลยค่ะว่าตอนนี้มีสีอะไรพร้อมส่งนะคะก็จะมีสีดำค่ะ Onyx Black มันเงาแบบนี้สวยมาก ด้วยเนื้อ Nylon Reflect ที่กันน้ำได้ 90% นะคะ สีอะไรอีกก็จะมีสีเทา Anchor Grey ค่ะ ขอพาดูชัดๆในวันนี้เลยนะคะในเนื้อ Nylon Reflect สีเทา Anchor Grey นะคะ เป็นโทนสีกลางๆที่เข้าได้กับทุกสีผิวอีกสีหนึ่งที่ขายดีและต่อคิวจะหมดนะคะต่อคิวจะหมดคือสี Plum Red Gold ค่ะสวยมากเนื้อมันเงาเหมือนผ้าไหมเลยสวยมากนี่คือเนื้อ Nylon Reflect ที่กันน้ำได้ 90% และน้ำหนักเบามากค่ะ470 กรัมเท่านั้นนะคะ ทุกขอบมุมนะคะตัดหนังแท้หนังวัวแท้และสีสุดท้ายนะคะที่ ใกล้หมดเหมือนกันพอๆกับสี Plum Red Gold นะคะนี่คือสี Cedar Bronze นะคะสี dark bronze สีใหม่เพราะว่าเป็นสีที่เข้ากับเสื้อผ้าง่ายนะคะ สวยหรูเรียบหวานและดูดีนะคะด้วยหน้าตาดีไซน์ที่มีการจับจีบนะคะทำให้เขาดูเป็นกระเป๋าที่ดูมีหน้าตาที่สวยงามน่ารักนะคะแบบนี้เลย จะเห็นว่าเราตั้งคู่กับกระเป๋าเป้คาน่านะคะ หน้าตาเขานะคะในคลิปนี้พี่จะเห็นว่ามีความ คล้ายคลึงกันแบบนี้นะคะ ฟังก์ชันการใช้งานต่างกันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแบบเซตพี่น้องกันนะคะ พี่ท่านไหนเซตพี่น้องหมายความว่า ฟังก์ชันการใช้งานออกแบบนะคะ แตกต่างกันแต่มีหน้าตาเป็นพี่น้องกันแบบนี้ สำหรับคาน่าคือเป็นกระเป๋าเป้นะคะ ที่สาย เป้เย็บติดกับตัวกระเป๋าแบบนี้นะคะ ไหมคะ เป้มาก็จะประมาณแบบนี้ เห็นชัดไหมคะ นี้นะคะ และก็ถือได้ ของข้อมือได้แบบนี้นะคะ ส่วนรุ่นใหม่ล่าสุดของเรา Casper กระแสดีมากค่ะตอนนี้ หลายๆสีกำลังทยอยหมดแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้ Casper นั้นจะเป็น cross body นะคะสะพายข้าง cross body และสามารถถือสวยๆ น่ารักน่ารัก หรูหราได้เลยด้วยเนื้อผ้าที่มีความมันเงาและคลาสสิกมากนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ เขาก็จะสะพาย เราสามารถใช้คู่กันเป็นแพ็คคู่ได้นะคะ สามารถใช้คู่กันเป็นแพ็คคู่ได้ โดยการเป้และใช้กระเป๋าสะพาย ในเซ็ตแพ็คคู่อย่างนี้ได้เลยนะคะ อย่างที่ปุ๊กบอกนะคะ Casper วันนี้ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะคะ เรามีทั้งส่วนลดนะคะ เป็นราคาแนะนำในสินค้ารุ่นใหม่ และแถมในตุ๊กตาพวงแถมที่ตอนนี้มีจำนวนจำกัดเช่นกันทยอยหมดเช่นกันนะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเช่นกันนะคะ ตุ๊กตาพวงแถม พี่สามารถ ซื้อ ช็อปรุ่นนี้นะคะ Casper ไปใช้คู่กับรุ่นคาน่าที่พี่ได้มีซื้อไปก่อนล่วงหน้าแล้วได้ เข้ากันมากเป็นเซตพี่น้องกันนะคะ ฉะนั้นจะสวยงามเข้ากันมากๆเลย เพราะว่าเขาออกแบบมานะคะ เป็นเซตใช้คู่กันแบบนี้นะคะ ซึ่งคาน่าเองนะคะ 3,000 ราคา 3,090 บาท พร้อมโปรแถมร่มขนาด กระทัดรัดนะคะ 3 พับเกรด Premium มูลค่า 650 บาท ทักหาเพื่อนมินได้เลยนะคะ ไหนสีที่สามารถยังจับเซตกันได้ตอนนี้ ก็จะมีสี Cape Pink นะคะ ที่พี่สามารถถ้าพี่ท่านไหนยังไม่ได้มีคาน่าคือเป้รุ่นนี้เลยนะคะ และต้องการเซตคู่แบบนี้ นะคะ ก็จะมีสี Cape Pink ที่พี่สามารถสั่งคู่กันได้แบบนี้ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบนี้ และก็สีดำ Onyx Black แบบนี้นะคะ ที่พี่สามารถใช้คู่กันสวยมาก คลาสสิกมาก แล้วก็จะเป็นสีเทา Anchor Grey ค่ะ ในพี่และน้องนะคะ เพราะมีพี่หลายท่านนะคะ สั่งซื้อเป็นเซตคู่มาแล้วนะคะ แล้วก็ สีแดงในคาน่าหมดนะคะ จะมีสี dark bronze นะคะ คือซีด้า สีซีด้านะคะซีด้าบรอนนะคะก็จะเป็นเซตคู่นี้ที่พี่ยังสั่งซื้อได้ใน เซตพี่และน้องแบบนี้นะคะทั้งขาหน้านะคะที่เป็นโปรแถมร่มในราคา 3,090 บาทและ Casper ราคาพิเศษวันนี้นะคะลดเหลือ 2,490 บาทนะคะเพราะเป็นราคาแนะนำราคานี้เราจะลดเหลือ 2,490 บาทจนถึงวันที่ 16 มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ ชอบสีไหนนะคะ ชอบเซ็ตคู่ใช้คู่กันทักหาพี่มินได้นะคะวันนี้พวกขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ